ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับหรือว่าท่านที่ชมย้อนหลังนะครับวันนี้ ผมพาทุกท่านมานอกสถานที่นะฮะแล้วก็ วันนี้เราก็มีไฮไลท์ให้กับทุกท่านนะฮะได้รับชมกันนะครับเพราะว่า ผมเองเนี่ยอย่างที่ทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าเราเนี่ย ทำงานลงพื้นที่นะฮะพบปะพี่น้องเกษตรกรอยู่ตลอดนะครับแต่วันนี้ มันเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราได้มาหาด้านนอก แล้วก็พร้อมกับ ที่ท่านเห็น background ด้านหลังทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คืออ่าเป็นร้านกาแฟนะฮะเป็นร้านกาแฟ โบราณนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายๆก็จะให้ทุกท่านนะครับได้พูดคุยกับทางเจ้าของร้านดูนะฮะว่า อ่าทำไมเขาถึงมาเปิดร้านตรงนี้แล้วขายได้มาอย่างสิบกว่าปีถึงทุกวันนี้เลยนะวันนี้ก็เรามีคำตอบให้ แต่ตอนนี้นะครับอยากจะบอกทุกท่านเหมือนเดิมนะว่า ผมในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าเก้าจำกัดนะครับโดย ผมเป็นประธานกรรมการของบริษัทเนี่ยอย่างที่เราได้รับทราบกันนะครับว่าอาชีพที่ผมทำมานะฮะก็คือส่งเสริมแล้วก็รับซื้อผลผลิตกลับคืนนะครับโดยเฉพาะที่ท่านเห็นตอนนี้นะฮะก็เป็นในเรื่องของโกโก้นั่นเอง นะก็อย่างที่เรามีข้อมูลข่าวสารกันทั่วทั้งประเทศนะครับว่าโกโก้ตอนนี้กลายเป็นว่าขาดตลาดนะครับอย่างรุนแรง นะแล้วก็มีการส่งเสริมกันต่อเนื่องนะครับฉะนั้นผมในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์นะครับก็ฝากทุกท่านที่ชมไลฟ์สดตอนนี้นะฮะหรือว่า หลายท่านที่ชมย้อนหลังนะครับ ฝากท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับแล้วก็เข้าไปดูในเพจของบริษัท นะครับว่า เราทำธุรกิจอาชีพนี้มาถึงเจ็ดปีนี้แล้วนะฮะถือว่าเป็นความยั่งยืนอย่างหนึ่งนะครับที่ตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือท่านไหนที่สนใจนะฮะสนใจก็ลองเข้าไปดูเพจของบริษัทนะครับแล้วก็ อยากจะปลูกนะโทรมาพูดคุยกับผมนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะฮะตรงนี้เรามีคำตอบแล้วก็ยินดีนะครับเป็นที่ปรึกษาให้การแนะนำทุกขั้นตอนนะครับก็ฝากในเพจของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าเก้าจำกัดนะครับ เราเองได้จดทะเบียนธุรกิจเรื่องของนิติบุคคลเนี่ยมาถึงทุกวันนี้แล้วนะครับด้วยที่ เรามีความตั้งใจนะทำมาอย่างต่อเนื่อง จนถึงทุกวันนี้นะครับก็เข้าสู่ปีที่เจ็ด นะฉะนั้น การส่งเสริมอาชีพหรือรับซื้อผลผลิตนะครับในเรื่องของวงการโกโก้เนี่ยตรงนี้มันจะพิสูจน์ให้กับหลายท่านได้เห็นนะครับแล้วก็ได้รับรู้ว่าเราทำมาตลอดต่อเนื่องนะครับพร้อมกับรับซื้ออยู่ต่อเนื่องทั่วทั้งประเทศไทยนะครับที่ มีผลผลิตพี่น้องเกษตรกรบางคนเนี่ยยังไม่มีที่ขายก็โทรเข้ามาหากันนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สอง นะครับตรงนี้ผมยินดีให้คำแนะนำแล้วก็รับซื้อนะครับรับซื้ออยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลสด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมล็ดแห้งนะก็ยินดี นะครับหรือ พี่น้องที่เป็นข้าราชการนะฮะที่เข้าสู่วัยเกษียณนะครับท่านที่ทำงานรัฐวิสาหกิจ ท่านที่ทำงานเอกชนนะครับบั้นปลายชีวิตเรานะฮะจะต้องมีสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานนะครับแล้วก็เป็นบำนาญให้กับตัวเองนะฮะเพราะว่าโกโก้นี้นะฮะมันอยู่กับเราถึงหกสิบปีเพียงแต่ท่านลงทุนแค่ครั้งเดียว นะครับมันเป็นไม้ยืนต้นนะฮะที่จะตอบโจทย์นะครับแล้วก็เป็น บำนาญให้กับเราได้นะฉะนั้น ก็ฝากถึงนะฮะท่านที่ชมย้อนหลังด้วยนะครับถ้ากำลังมองหาในเรื่องของการเกษตรนะครับ ปัจจุบันนี้ บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดเนี่ยผมก็ทำอยู่สอง product นะครับทั้งเรื่องโกโก้และหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวส่งออก เพราะตอนนี้เราก็มีการส่งออกนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ปลูกไปแล้วมีผลผลิตนะครับแล้วก็เรารับซื้อกลับมานะครับส่วนท่านที่สนใจอยากปลูกนะฮะอยากปลูกนะครับว่า ตอนเนี้ยมันมีที่ซื้อที่ขายชัดเจนไหมตรงนี้เราก็ฝากฝากในเพจของบริษัทได้เลยนะครับท่านลองเข้าไปดูนะเข้าไปดูพิมพ์ชื่อบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดนะครับเราเองก็ทำอย่างนี้มาตลอดเจ็ดปี นะซึ่งมันก็มีความยั่งยืนและความมั่นคงอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าการจดทุนทะเบียนการค้าเราเพิ่มจากหนึ่งล้านบาทเป็นห้าล้านบาท ถึงทุกวันนี้เลยนะครับพร้อมกับในเรื่องของการรับซื้อแล้วก็การส่งออก นะครับฉะนั้น อย่างวันนี้ที่ผมพามานอกสถานที่นะฮะมันเป็นจังหวะโอกาสที่เราเนี่ยอยากจะบอกนะครับแล้วก็สื่อสารไปบอกกับพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือว่าทุกท่านที่ชมไลฟ์สดหรือชมย้อนหลังนะครับว่า ในเรื่องของอาชีพโกโก้หรือว่าอาชีพของหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวส่งออกตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากแล้วก็ขาดตลาดเรื่องผลผลิตฉะนั้นท่านที่กำลังชมหรือชมย้อนหลังนะครับก็ฝากลองเข้าไปดูในเพจบริษัทด้วย นะครับว่า ผลผลิตมันไม่พอแบบไหนหน้าราคามันเป็นยังไงการรับซื้อเป็นยังไงตรงนี้ผมในนามประธานของบริษัท เมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดนะครับเราก็ทำอย่างนี้อยู่ต่อเนื่องเยี่ยมแปลงพบปะพี่น้องเกษตรกร ทำการไลฟ์สดนะครับออกสื่อนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้มีความมั่นใจนะครับว่า เรายังทำอยู่ตลอดถึงเจ็ดปีนี้ได้นะถือว่า ทำมาตลอดต่อเนื่องเลยนะครับเหมือนกับพี่น้องเกษตรกรที่ไว้วางใจให้กับของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดนะครับฉะนั้นคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่เรามาทำการไลฟ์สดนะครับแล้วก็นอกสถานที่ นะส่วนเดี๋ยวในช่วงท้ายๆผมจะพาท่าน ชมนะฮะผมจะแพนกล้องให้ดูทั่วในร้านนะครับเพราะว่ามันมีเสน่ห์มากในเรื่องของอ่าเป็นร้านยายอาบกาแฟโบราณนะครับเพราะร้านนี้เขาก็มีโกโก้เหมือนกัน นะฮะเราจะเห็นว่าในการที่เราปลูกโกโก้ไปแล้วเนี่ยถ้าเราแปรรูปเป็นนะครับมันก็จะมีการขายเกิดขึ้นตลอดเราไม่ต้องกลัวว่าพอถึงเวลาเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยไม่รู้จะไปขายที่ไหนตรงนี้เราตัดความกังวลนะครับเพราะมันทำการแปรรูปแล้วเป็นของกิน นะครับเป็นของกินที่ทั่วโลกต้องการเยอะมาก นะครับเราก็เลยต้องมาบอกนะครับแล้วก็มาเชิญชวนกับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับที่ สนใจอยากปลูกปลูกแซมพืชชนิดไหนทำได้ไหมทำยังไงตรงนี้ก็โทรมาหาผมได้ นะครับหรือพี่น้องที่เป็นข้าราชการนะที่สนใจนะครับมีทั้งสอง product เลยนะฮะทั้งเรื่องหมากทั้งเรื่องโกโก้นะครับมันจะช่วยตอบโจทย์ให้กับเราได้ นะครับก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะผมจะพาท่านเดินชมไปเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันนะครับในเพจของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดและกดแชร์กันให้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นวิทยาทานอย่างหนึ่งนะครับให้กับหลายๆท่านที่รับชมไม่ว่าจะเป็นชมย้อนหลังหรือกำลังชมไลฟ์สดผมตอนนี้อยู่นะผมก็มาบอกนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับกับทุกช่องทางนะตอนนี้เราก็อาจใช้สื่อตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับเพื่อ ให้ทุกคนได้รับรู้นะครับว่าการส่งเสริมอาชีพการทำธุรกิจแต่ละอย่างเนี่ยถ้าเราไม่มีความตั้งใจทำไม่มีความมุ่งมั่นนะครับ มันจะไม่ยาวนานถึงขนาดนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมนำพาธุรกิจอาชีพตัวนี้กับทีมงานพร้อมกับบริษัทเนี่ยมาถึงเจ็ดปีนี้แล้วนะฮะมันก็พิสูจน์ให้กับหลายๆท่านได้เห็นนะครับว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจทำอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ ใช้สื่อต่างๆเป็นตัวช่วยนะเพื่อบอกกล่าวให้กับทุกๆท่าน ทั้งโลกใบนี้เลยนะครับที่มองเห็นนะฮะเพราะตรงนี้เราก็ดีใจนะครับแล้วเราก็ภูมิใจมากว่า เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือกับพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกับทุกท่านที่มองหาอาชีพนะที่อยากมีรายได้หลักหรือเป็นอาชีพเสริมนะครับก็สามารถทำได้ทุกอย่าง นะเดี๋ยวผมคุยกับทุกท่านไปด้วยแล้วก็เราจะแผนต้องให้ท่านดูด้วยนะครับว่าทำไมวันนี้ผมถึงมาทำการไลฟ์สดในร้านชื่อร้านกาแฟยายอาบโบราณนะครับก็ทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ทุกพื้นที่ที่อยากจะมาที่ร้านนะตรงนี้เดี๋ยวผมฝากก่อนนะครับท่านสามารถพิมพ์เข้า search เข้าไปดูนะฮะ อัฐกวีซอยแปดนะครับชื่อร้านยายอาบกาแฟโบราณ ท่านผ่านไปผ่านมาขึ้นเหนือล่องใต้นะครับทางตะวันออกไปไหนก็แล้วแต่มันจะพาท่านมาถึงตรงนี้ แล้วอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็จะได้เห็นบรรยากาศร้านเหมือนที่ผมพา ให้ท่านรับชมเดี๋ยวต่อไปนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นมนต์เสน่ห์นะครับสำหรับท่านที่ชอบชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับแล้วก็ชอบการนั่งดื่มกาแฟนะครับพบปะพูดคุยกันไปครับเดี๋ยวเราพาท่านไปชมทั่วๆไปเลยนะฮะกับ ร้านกาแฟยายอาบโบราณแห่งนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ ประมาณประมาณกี่ปีละ เปิดเปิดประมาณกี่ปีสิบกว่าเอารุ่นแม่ สามสามสิบกว่าเนาะอ่ะนี่ท่านได้เห็นนะครับอันนี้ผมแผนกล้องให้ดู ร้านยายอาบกาแฟโบราณเนี่ยเปิดมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นแม่สู่รุ่นลูกนะครับ นั่นก็คืออยากให้ทุกท่านนะได้รับชมนะครับแล้วก็เห็นบรรยากาศโดยเฉพาะท่านที่ชอบนะฮะบรรยากาศแบบนี้นะครับอ่าเป็นของเก่าโบราณที่น่าสนใจเพราะมันมีเสน่ห์ของมันในตัวเอง นะครับฝากร้านนะฮะฝากร้านเป็นร้านน้องชายกับน้องสาวนะครับที่เปิดอยู่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ ท่านพิมพ์เข้าไปดูนะฮะแล้วก็มาตามจุดตรงนี้ได้เลยนะครับ อัฐกวีซอยแปดอำเภอเมืองนครสวรรค์ นะท่านเห็นร้านนะครับสวยงามมาก อยากจะมาถ่ายรูปมานั่งดื่มกาแฟชิลๆก็เรียนเชิญนะครับก็ดีมากเลยเดี๋ยวผมให้ดูด้านด้านนอกสักนิดนึง นะครับเลยก็ไปดูนี่ อย่าลืมนะอัฐวี อัฐกวีซอยแปดนะนี่ผมถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็มาดูด้านนอกกันนะฮะ นี่ยายอาบกาแฟโบราณ ท่านเห็นนะครับ สวยงามมากนี่นะ อ่าอย่าลืมนะฮะพิมพ์เข้าไปนะครับยายอาบกาแฟโบราณ นะครับอัฐกวีซอยแปด อ่าอำเภอเมืองนครสวรรค์ นะท่านก็จะได้เห็นร้านบรรยากาศสวยงามครับสวยงามส่วนมากพี่น้องทั่วๆไปที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็แวะ นะมานั่งดื่มกาแฟ นะครับแล้วก็มาร้านชิวๆนี่ก็เป็นน้องสาวกับน้องชายนะครับที่ ดูแลร้านนะครับตั้งแต่รุ่นแม่สู่รุ่นลูกนะฉะนั้น ฝากร้านด้วยนะครับก็ ในเพจของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนะครับเราก็มีความปลื้มปิติกับทางน้องๆเขาด้วยนะครับที่ เป็นเจ้าของร้านนะสานต่อรุ่นสู่รุ่นกัน นะครับอย่าลืมทุกท่านนะผ่านไปผ่านมาก็ แวะเข้ามานะครับเข้ามาที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ผมก็อยากจะให้ทางน้องเขา ฝากร้านนะครับฝากร้านกับทางพี่น้องที่รับชมไลฟ์สดหรือว่าชมย้อนหลังนะครับอันนี้ผมแพนกล้องเป็นบรรยากาศทั่วไปให้ดูอยู่ นะครับถือว่าสุดยอดน่าสนใจนะฮะน่าสนใจและน่าติดตามอย่าลืมมากันนะครับท่านที่ขึ้นเหนือล่องใต้นะฮะ แวะเวียนเข้ามานะครับ อยากทานอะไรแบบไหนยังไงนะบอกเชฟได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะจัดการให้ นะไม่ต้องห่วงนะครับนี่ สุดยอดมากๆนะร้านเปิดตั้งแต่ตีห้านะครับตั้งแต่ตีห้าก็ปิดห้าโมงเย็น นะอ่านี่ นะครับ ส่วนมากก็มีพี่น้องทั่วๆไปนะเขาก็ แวะไปเวียนมานะครับ พอผ่านมาก็มานั่งจิบกาแฟกันบ้างอะไรกันบ้างนะพูดคุยกัน นะก็ยินดีนะครับยินดี นะฝากร้านน้องสาวกับน้องชายที่นี่ด้วยนะครับ ก็ไหนๆก็วันนี้ผมเองก็มีโอกาสได้มาออกสื่อของเพจบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดเราก็เลยได้มานั่งจิบกาแฟนะฮะแล้วก็ฝากร้านน้องๆเขาสักนิดหนึ่ง นะครับท่านจะเห็นนะสำหรับท่านไหนยุคเก้าสิบนี่ก็จะรู้ดี นะเก้าสิบ แปดสิบนี่จะรู้ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ท่าน ให้น้องฝากร้านสักนิดนึงฝากชื่อร้านเชิญชวนนิด
สวัสดีค่ะ
ดูเลย
สวัสดีค่ะ นี่เป็นกาแฟโบราณยายอาบนะคะ มีมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าแวะมาลองมาเชิญมาชิมก่อนได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นร้านน้องสาวนะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะฮะเป็นสามสิบกว่าปีเนี่ยเป็นเครื่องการันตียืนยันนะครับว่าร้านกาแฟยายอาบโบราณเนี่ยสุดยอดมากๆท่านมาอยากสั่งเมนูไหนสั่งได้นะฮะสนใจ แล้วก็เหมือนที่ผมแพนกล้องให้ดูเนี่ยเป็นบรรยากาศทั่วๆไปของร้านนะครับที่ท่านเห็น เดี๋ยวคลิปหน้ามีโอกาสยังไงผมก็พาทุกท่านไปรับชมต่อๆนะครับแล้วก็ไปพูดคุยเกี่ยวเรื่องอาชีพ นะครับอาชีพที่บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดส่งเสริมมานะฮะแล้วก็รับซื้อผลผลิตมาถึงทุกวันนี้นะครับเข้าเจ็ดปี นะครับ โอเค มาเดี๋ยว โอเคนะครับก็เดี๋ยววันหน้าเรามีสิ่งดีๆตรงไหนนะครับพื้นที่ออกนอกสถานที่ผมก็พาท่านไปรับชมอีกนะครับวันนี้อย่าลืมนะฮะกดติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เข้าไปดูในเพจของบริษัทนะท่านที่สนใจอยากปลูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องโกโก้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวนะครับตอนนี้บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัด ส่งเสริมอยู่สอง product เลยนะฮะตลอดเวลานะครับจนถึงทุกวันนี้ก็เข้าเจ็ดปีแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยววันหน้าเราไปเจอกันใหม่ครั้งหนึ่งวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับและเป็นคนโชคดีกันตลอดสวัสดีทุกท่านนะครับ